ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
โอเคได้แล้วรถค่ะ
ดุกดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ต้องทำ mission กัน
Yes sir ทุนหน้าทุนหน้า อืม <laughs> สลบสลบเฮ้ยมารับกูก่อนมารับกูก่อน
เอ้า มาแล้ว
ดุกดิกดิกดุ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 กดิก
ไปตามไปซื้อมาแล้วเหรอ
ดุกดิกดุกดิก
ต้าขึ้นมาแล้ว ต้าพาไปหน่อยดิไอ้ร้านขายปืนอะ
เอ้า ก็เนี่ย เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง
อ่ะเจอละ
เออแค่เนี้ย
เดี๋ยวซื้อปืนก่อนแล้วกัน ต้าซื้อร้านต้ารวยไม่ใช่ต้า
ไม่เอาอะไม่มีตังค์
บาย ซื้อเบสบอลก่อน อัปเกรดโอเคเนี่ยแหละของโปรด แล้วก็ โอ้5,000ไม่มีตังค์
แม้ข้ารออยู่นอกร้านแล้วนะ ใครอยู่หลังร้านอ่ะ เดินอ้อมมาหลังร้านมันมีของเก็บอยู่
โอเค <coughs> อะไรต้า
หลังร้านมันมีของให้เก็บอยู่นะแม่
หลังร้าน
เดินออกประตูมา ต้องเดินออกประตูมาเลย
ออกประตูมาแล้วก็เลี้ยวขวา
โอ้
โอ้โห ไม่ได้เด็ก ไม่ได้เด็ก หลบได้หลบได้โอ้หลบได้หลบได้ไอ้ฟอสเสียวทำไม
กด E exit โอ้โหเปลืองมากเงินลูกละ100ไปดีกว่า เฮ้ยรอด้วย
ไปแล้วไม่รอแล้ว
สัตว์
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ใครยิงอีกใครยิงอีกอ้าวยิงอีกเหรอยิงอีกเหรอ
มันอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้
ถีบหน้าแม่งเลย ตีแม่ง ตีแม่งเลยมึงเอาอีกเหรอไอ้สัตว์มึงเอาอีกเหรอ มึงลงมาเลยเออ
ไอ้ร้าน ของเราเมื่อกี้อยู่ไหนนะ นี่
อะไร
อันหนึ่งอันหนึ่ง เดี๋ยว คอสตอมไหม
Get out the car man.
14ด้วย
ลงทุนลงทุน
ลงทุนใส่กางเกงก่อนไหม
ไม่ใช่ นี่มาแล้ว เขาลงทุนเนี่ยเลยเอาตังค์6,000ที่เหลือไปอัปเกรดรถ อัปเกรดรถหมดเลยที่เหลือ
คิดดี รถคันไหนคันนั้นน่ะนะ
เออคันนั้นอะ
ค่าอัพรถตำรวจดีกว่าเป็นค่าเลย
ไม่เขาอัพรถให้ละ ยังไปแล้วเหรอ เราด้วยดีด้า
ไปเจอลิมูซีน โอ้ย
<laughs> ตกเลย ไม่นะ
รถตำรวจกูไม่ท
<laughs> รถระเบิดไหมเนี่ย รถหน้าทิ่มเลยนะ หัวทิ่มเลยเพราะเองอะ
ำรถ มึงชนรถตำรวจกูเลย กูไม่บ่นเท่าไหร่ก็กูไม่บ่นก็บุญแล้ว
อะไรวะ ไอ้ต้า เอ็งทำอะไรลงไปรู้ไหม โอ้โห ต้องมานั่งรถกิ๊กก๊อกโหลกกะลาเลยเนี่ย รถอะไรก็ไม่รู้
เป็นไงชนเอ้ยลิมูซีนเดี๋ยวกูขับลิมูซีนไปรับเอาเปล่า
ไม่เอาอะไม่อยากรู้ พอเพียงเดียว
โน
เออเนอะ
มีคนติดตูด
โหน่าเฮ้ยนี่มัน บ้านบ้านนั้นใช่ไหมต้า โอ้โห
เอ้ยชนกู
นี่มันบ้านนั้นนี่หว่า
หัวอีก
ไม่ใช่เนอะเอ้ย
พี่ตำรวจครับพี่ตำรวจครับ
นี่ไม่ใช่นี่หว่า
พี่ตำรวจครับยืมรถหน่อย
ต้าไอบ้านที่เราเล่นกันในเวิลด์นั้นนะมันอยู่ไหนวะอุ้ยโทษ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 
เอ็งเปิดแผนที่ดูอ่ะแล้วข้าจะ mark ไว้ให้
เฮ้ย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 อย่าพึ่งมอไซค์ลงเลย
ข้า mark ไว้ให้แล้วเว้ยแม็ก
อ๋อโอเค แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปที่นั่นนะ
เดี๋ยวจบอีก2-3ภารกิจอ่ะ
รอไม่ไหวแล้วเนี่ย ข้าได้มอไซค์เป็นของข้าแล้ว มอไซค์ของใครไม่รู้โดมาเมื่อกี้ มันแหม่แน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 ่ อืมเฮ้ยผิดผิด
อะไร
เมื่อกี้เสียงอะไร
เฮ้ยทำไม ตานี้กูขับรถได้แบบห่วยแตกมาก
เออ จะอ้อมทำไมอะ แค่นี้ก็จบ
แม็กเองกี่ร้อยอ้าวถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว อะไรนะ
เร็วมาก กำลังจะถามเลยอีกกี่ร้อยเมตรถึง
อ๋อ อีก
อีกศูนย์นี่ไงหลังเนี่ยแหละทำ
ศูนย์
quest เนี่ยได้ก็โอเคแล้ว
เห็นแล้วแบบ
เห็นแล้วแบบงอไปตามๆกัน
นั่นแหละ
งอนี่งอก <laughs> งอนี่ย่อมาจากงอกนะ
เฮ้ย
อุ้ย every German ดูสายโหดสายโหด เดี๋ยวลงตรงน้ำให้ดู
At least I ain't scared of heights.
<laughs> เฟลบอดี้นั่น <laughs> ตั้งเล่นเลยเนี่ย
ขับรถใหม่ตั้งแต่เริ่มเอ้ยไม่ใช่ ไปไปไป Let it go
You're clear.
Let it go
Yeah, at least I ain't scared of heights.
ลงได้ เอาเฮ้ยมันลงมาเร็วยังไง
โอ้โหกลางดงกลางดง
And once I get the codes, I'll let you know.
อุ้ยว่ายน้ำพี่ว่ายน้ำก่อน พี่ครับ พี่ครับ
I'm betting you know the code to the elevator. Go to hell. Really want to play it like that?
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย แม็กยิงเลยแม็ก ไอสัตว์
เขาเรียกว่าดักซุ่ม ปุ๊บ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 
It beats the hell out of a studio apartment.
ยิงให้หมดแล้วใช่ไหมต้า
ยิงให้หมดเลย เจอหน้าไหนไม่ต้องเว้น ยิงแม่งให้หมดอ่ะเอ้ยเรากูยิงด้วยดีกว่าเพื่อ EMP
The fuck were you thinking?
เราต้องเคลียร์ให้หมดก่อนเว้ย
เออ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 
อุ้ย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 ใจเย็นลูกใจเย็น
เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยตายไหม ตาย นี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย เอาแล้วคนปกติไม่ต้องฆ่าใช่ไหมต้า
ใช่ ใช่ใช่
ฮะ เอามายิงอีก
เดี๋ยวก็ลง เนี่ยถ้าเองเล่นเทสเนี่ยเองจะดูเว้ยว่ามีชั้นใต้ดินอุ้ยอาบน้ำแป๊บ อุ้ยอ้าว เนี่ยแม็กเนี่ยลงไปชั้นใต้ดินอ่ะ
ไหนไหน
Fun with grenades.
เฮ้ยอะไร อุ๊
Doubt they're letting all this go without a fight.
บวก
Please give me a challenge.
อือ อืออือ อือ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 
ไอสัตว์แม็กมันโดนกู
เอาขอโทษ
To the point.
หาตายห่าแล้วเนี่ย
เพราะใครเพราะใคร
ของมึงอ่ะ
เพราะใครเพราะใคร
ไอไม่ดูเลย
อืออือ
เจอดิวโดรุ่นอัปเดตหรอกไอสัตว์อัปเกรด
อัปเดต เฮ้ยต้องกลับต้องกลับ
เนี่ยแล้วพวกเราจะขึ้นมายึดเว้ย
Party time, girl.
ไปที่สาม เบอร์
party time เดี๋ยวเวลาปาร์ตี้แล้ว การ์ด elevator เฮ้ยต้า มานี่
อืม
ต้องกัน ต้องกันไว้
เนี่ย มันตายแล้วไหมมันตายแล้วแม็ก
โดนเต็มๆมาแล้ว พวกเรามาแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ
Kill all the bitches in our new place.
Clear out morning
Easy enough?
ขึ้นไปข้างบนกันต้า ทางขึ้นอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงอุ้ยขึ้นมานี่พวกเราเต็มเลยแม็ก
สุดยอดแล้ว อือหือ
โคตรเยอะ
These guys are getting dropped off outside.
อือหือเฮ้ยอือหือ
Sucks.
ไหนไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิอย่า
Ah, just like old times.
ไม่นะ
ตังมานี่ พี่เออ นี่
That was impressive.
เออชก
ยิงทะลุเลย
โอ้โห
แล้วเราก็ยึด เอาเลย อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวดิ ขึ้นไม่ได้อะต้องเคลียร์ quest ก่อน
แล้วก็ไปตรงกลาง
ขึ้นไม่ได้ อยู่ไหน
เก็บตังค์ด้วย เสร็จแล้ว
Talk to me, Shaundi.
Good news? We've cleared them out. Bad news! The boys are saying this place is rigged to blow.
Yeah, I'd say that's bad.
Where's that guy in the helicopter going?
ขับเฮลิคอปเตอร์
He probably set the damn bomb.
เว้ย
Then try not to kill him.
ขับเฮลิคอปเตอร์ตามมันจะสอนวิธีขับเฮลิคอปเตอร์เอ็งเห็น gauge ข้างบนป่ะ
เห็น เห็นก็ได้
นั่นแหละห้ามให้ gauge นั่นน่ะหมด
กด shift ขึ้นทนลง ดีควิกลี่สเปซบาร์
ตาม
อ๋อ เป็นเกจว่าถ้าเกิดเราอยู่ห่างเกินไปมันจะลดลงไง
อืม
แล้วนี่คือฮอใคร
ฮอมันไง
เพื่อนเราอ่ะ
ฮอที่มันขับอยู่ใน
ต้องยิงมันเนี่ย อ๋อไม่ใช่นี่มันต้อง follow
Spotless when I get back, Shaundi. <laughs>
follow ต้องตามไป
ตอนแรกเว้ยตอนแรกกูนึก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Sexy as hell.
ว่าเกจน้ำมัน
เกจ น้ำมัน
All right, I'm sorry.
ยิงไม่ได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูรู้เลยว่ามันจะขับไปตรงไหน กูขับมันเลยกูขับนำเลยเนี่ย
เฮ้ย
มันจะขับไปตรงไอ้ที่น่ะเห็นไฟสว่างสว่างไหม
ไหนอะ
ซ้ายมือหันซ้ายมือไปดิ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วใครเขายิงเลยนะเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า
Follow แล้วต้า follow เฮ้ย ตรงนี้ทำไมเหมือนเราเคยมาแล้ว อ๋อเราเคยมาทำ quest ตรงนี้กันนี่หว่า
อุ้ยโดนเต็มเต็ม
ลง ลง อ๋ออ๋อ โอ้โหหลบได้หลบได้เท่มาก
Tell me
เท่มากโอ้โหต้ายังไงนะโอ้โหโดนเยอะนั้นหนึ่งจังหวะนี้จังหวะนี้ลงเลยครับลงเลยครับไม่อยู่เลยครับ
Let's hope he ain't colorblind then.
เลือดเลือดเกือบหมด
That's how I roll.
ชิวชิว ไม่อย่ายิงอย่ายิง อึ๊บ
Out of my damn
อือหือ
Still think I'm just a pretty face?
เออ เกลือนเกลือนเฮ้ยปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าว เอื้อ <laughs> กระโดดอากาศ ต้าต้า นี่อะไรอะ ตามมาเร็ว
It's the red one.
เคสเสร็จพอดี
อ้าว
The Saints aren't going to back down. Maddie, there's nothing to
ไอ้นี่ไงไอ้แก๊งเขียวเมื่อกี้เห็นไหม
เห็น
ที่มันใส่หน้ากาก6,000รวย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 นี่ไงได้ละ
ค่ายนี้เองต้า <coughs> ตังค์ข้าหมดไปแล้วเมื่อกี้ หมดไปกับรถ
อยากจะใช้โปรแล้วแต่ขี้เกียจใช้
อย่าใช้เลย
เองได้อัดอยู่ปะเนี่ยหรือว่าไม่ได้อัด
อัดอยู่อัดอยู่
เอาเหรอ
อ่า
กูไม่น่าพูดเลยความน่าด้านของกู
<laughs> แก๊ง เอ้าโทษกดผิด
แบ็ค
14อัปเกรด
ยังไม่อัพ
อัปเกรดฮิล อ้าวเหลือ 2,200 เลย
อัพเลือดก่อนดีกว่า ยังไม่อัพอ่ะ
damage
เป็นคู่เหรอ วิ่งเร็ว AMG คู่เวล21มา
I swear to God, if Pierce tries to write one
อ่ะ เอาพวก คู่มึงก่อนก็ได้
me.
นี่ไงรถ ที่เก็บรถเลเวล2โอ้ผมไม่ได้เก็บรถเยอะเลยขนาดนั้นยังไม่ใช่
อืม
damage ปืนพกว่ะโอ้ยใช้ปืนพกแล้วเดี๋ยวนี้
damage up กระสุนเหรอ
ammo อ๋อกระสุน
เขาไม่ค่อยใช้กระสุนน่ะ
มันก็1,500 damage เพิ่มขึ้นวะ อ๋อกระสุนเจาะไม่เข้าโอเค โอ้หมดแล้ว
นี่ speed increase ดีกว่า เอา
เยอะไปก่อนเลย
เอา
Check it out.
สกิเดียว
skip man
เฮ้ย เอ้ามันมีกระสุนแค่นี้เองอะ
กด Tab
Man, plan better be good here.
มันก็มีให้ infinity เว้ย เนี่ยเห็นปะแม่งไม่มีอะไรเลยโคตร
Good.
หลอนอะ
I was worried about you for a second.
ไหนอะ
ไอ้ข้างหน้าตรงนั้นอะตรงนั้นอะเออ
Man, I got your back.
เราขี่เรือไปอะโอ้โคตรหลอนอะแม่งไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
ขี่เรือขี่เจ็ตสกี
คนก็ไม่มีอะ
ไม่มีเลยสักคนหนึ่ง
Hope you got what we needed.
คุ้มกัน ให้คุ้มกันด้วยไม่ได้ยิง
ว้าว
Lasted longer
โอ้โทษโทษ
อื
ยิงโดนรถเฉยเลยรถที่เซเลย
มน่าสั่น อืม
อือหือ
อืมแม่นเหรอโอ้ลอย
เฮ้ยข้างหลังนี่อะไรเนี่ย ข้างหลังเนี่ย เอา อือหือคันนี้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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตามันโดน
That's why the Saints rule.
เอายังอีก ตาอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เขาไม่รอดแน่
อือ โอ้โห
ข้ายิงไม่ได้อ่ะข้าไม่ถึงอ่ะ มุมกล้องไม่ให้เฮ้ยเฮ้ย มอไซค์ผีสิง
ปูมรถบีสิข้างๆอือหือข้างๆข้างๆอีกอือ
เออ ใจเย็นดิตา
อือ
ใจเย็นเย็นดีใจเย็นเย็นดี
ข้างหน้าข้างหน้า อือ
อือหือใจเย็นเย็นใจเย็น
อือ
ใจใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อืออ้าวเวล up แล้ว อือ อือโอ้ระดมยิง
โอ้จะพังแล้วจะพังแล้วใจเย็นได้ใจเย็น
เอ้ยรอดรอดแต่มันจะมีให้ใช้ snipe อีกเว้ย เฮ้ยมอไซค์ผีสิงเออเออ
มอไซค์ไปสิง <laughs> มอไซค์ไม่มีคนสับเอ้ยเอ้ยมอไซค์ไม่มีคนขับ
คันจอด เออ
<laughs> คนสับ เอาเอาเอา
เนี่ย โหบวก30 เลย
โอ้โหต้า ต้าแม่งแบบไม่เคยให้เพื่อนนะ
อุ้ยเกะกะยืนโชว์
เฮ้ยเฮ้ยเออ เอาเงี้ยเอาเงี้ยเอาเงี้ยโอ้โห
บวย 60บวย 60
ต้าของมึงดี
เนี่ย อาจจะไปใช้สไนกันแล้วเพื่อนเอ๋ย
เนี่ย เวลข้าไม่มีเนี่ยต้า
แองเวลอะไรละ
เวลอะไรอะ เวล4เองอะ
ก็เท่ากัน
โหต้าทุกคนเรานะ
เฮ้ยโหแม่งพวกนี้ชอบก๊อปปี้
โอ้โหอือหือท่าเหมือนกันเป๊ะ
ชอบเก็บ โอ้มีเก็บเสียงด้วยสุดยอด คนขับมึงยืนดิ้งๆดิ
Last any longer than that?
เออ อ๋อ เอาดิเอาดิ
ไหนอะ
Walking death machine right here.
อยู่ดีก็ล้มลง
reload ก่อน
อืม
มันให้คุ้มกันนะเว้ยแม็กไม่ได้ให้ยิง
ดูแล้ว โอ้โหมากันเป็นเบือ
โอ้โหมึงเก็บเรียบเลยเหรอครับ
เอ้าเอ็ง ตรงนั้นเองก็เก็บเรียบมาเนี่ยตอนนั่นน่ะ
60 EXP แล้วโอ้โห
เยอะเองอะเยอะ
สุดยอด อืมไม่ต้องลงมาไม่ต้อง
Kick ass.
อืออือ โอ้เก็บเรียบ โอ้โห มึงมีความสุขมากเลยแย่งกันคิว
อันนี้มันคุ้มกันทำไมเนี่ย ไม่ได้เอ็นเจล
มันแค่เนี้ย
เอามันเป็นดาววงกลม